ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาใส่ตุ้มกุ้งมื้อนี้ แก้มือ แต่แก้มือหม่องใหม่ มื้อนั้นมันบ่ได้ มื้อนี้มาแก้มื้อนี้ จักสิเป็นแนวใดดอก จักสิมีกุ้งหรือบ่ดอก มันเป็นสาเก่า เขาเจ้า บ่มีปลามีหยังดอก เบิ่งบ่เป็นตามีปลา แล้วสิมาใส่ตุ้มกุ้งลองเบิ่ง หามันมีกุ้ง ทดสอบเบิ่ง แก้มือนี่นะ มื้อนั้นมันบ่หมานเท่าใดนะ ลองเบิ่งดูมันเป็นแนวใด ในสาน้อยๆ อันนี้ นี่ น้ำก็บ่หลายดอก น้ำก็น้ำตื้นๆ หนึ่งดอกนี่ครับ มาใส่ลองเบิ่ง เผื่อมันมีพอเข้านะ พอได้ ลองเบิ่งซะดอก สิลองใส่อยู่นี่จักสามสี่หลัง ลองเบิ่งซื่อๆ ลองนี่ แถวนี้ ทดสอบเบิ่งสี่หลัง แล้วก็สิไปหาใส่หม่องใหม่อีก นำแหน่ตื่มกัน มันสิมีหม่องได้หม่องบ่ได้ หม่องใดมันสิได้ ลองเบิ่ง อ่ะ ลองเบิ่งเนาะ ไป เอาลองเบิ่งเด้อ เป็นแนวใด ทดสอบเบิ่ง คืออยู่บ่หรือแนวใด มันตื้นๆ แนวใดนี่ น้ำบ่ได้เลิก โอ้ น้ำเลิก โอ้ มันสิมีกุ้งบ่เนี่ยนี่ ใส่น้ำตื้นแท้ละบาดนี้ เอาลองเบิ่ง มีบ่มีก็ได้ ลองเบิ่ง ใส่เบิ่งจักสี่หลัง โอ้ สิตื้นอยู่น้ำนี่ เป็นจั่งใดก็ได้ ลองดู โอ้ น้ำตื้นๆ อันนี้ เช้ามื้อใหม่ละบาดนี้ มาแต่เช้าเลย มายาม <coughs> แต่ดึก โอ้ มีอยู่ โอเคเลย น้องเอ้ย หมายนี้โอเคอยู่พี่น้อง โอเค โอเค ผู้หลังสี่หลัง แต่มันเบิ่งบ่เห็นดอก เพราะว่ามันดางมันถี่ ดางหุ้มมันถี่ เป็นดางการถถัง มันดางธรรมดานะ มันสิเห็นอยู่ เดี๋ยวพูดละ อ่ะ ลองมาเทมันดูพี่น้องบัดนี้ มีปลาบ่ ห่วย แม่นหยังอยู่ในนี่ คืองูแท้เนาะบาดนี่ อ้าว อ้าว โอ้ ไก่เด้อบาดนี่
ใส่กุ้งเขาได้งูเหรอ งูป่าแล้วนะ
เออ
เอาให้พี่น้องเบิ่งในงู โซ่เบิ่งในโลก
มันบ่เห็น มันดางมันถี่
นั่นนะ
เออ ถ้ามันดาง อันนั้นมันสิเห็นหยังหั่นเด้ ดางมันถี่มันบ่เห็นได้ ดางการถถังมันบ่เห็น คันดางธรรมดา เออ เห็น
บังหัวเข่าเจ้า
เข้าแต่ในสาน่ะ สี่หลัง โอ้
เด็กๆ นี่ก็ยั่วเยี้ยขนาด
ให้เว้า
ไปใส่คอผมบ่ได้เลย ใส่คอ
หมู่มันมีมันก็เข้าแล้ว มันเข้าแล้วแหละ คันหมู่มันมี หมู่มันบ่มีแล้ว โอ้ ไปลงไป มันกุ้งมันเข้าแล้วเด้ พอได้อยู่ได้กินอยู่นะ นะ โอเค เรียบร้อยพี่น้อง เทเรียบร้อยบาดนี้ เบิ่งผลงานดูบาดนี้ ผลงานแก้มือเป็นแนวใดบาดนี้ ดี โอเคอยู่ได้มื้อนี้ ก็ดี ถือว่าแก้มือสำเร็จมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เฮ้อ โอ้โห ก็ดี ได้หลายเติบ มื้อนั้นมันโพด มื้อนั้น ได้ก้อยเดียววันนี้แหม มาแก้มือก่อนนะ มา ก็ได้อยู่หั่นเด้บาดนี้ โอ้โห ได้หลายเติบเด้ พุ้นน่ะ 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 หลายเติบ หลายเติบ ตัวกุ้ง ใสงาม โอ้ จักสิแม่มันจังแม่น ถือว่าแก้มือสำเร็จแล้วบาดนี้ เอ้ย มันโพดซะเฮ้ยมื้อนั้น เอ้า พอกินอยู่ดอก บาดนี้ โอเคแล้วบาดนี้ ได้หลายเติบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ